อ่าวีระคาร์เซอร์วิส คันที่ขับอยู่นี้เป็น Honda City นะนะครับเพิ่งอ่าซ่อมเกียร์เสร็จแล้วเอามาอีกหนึ่งคันยกมาถึงแล้วนะครับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ยกมาถึงแล้ว กำลังลงนะครับ ต่อกันเลยนะครับต่อเลยสายพาน CVT ขาด นะครับ Honda เอช อาร์ วี ฮะ ลงเลยลงเลย อ่ะคันนี้ซ่อมเกียร์เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วมาจากศรีมาโพคันนี้ยกมาจาก เอ่อเชียงรายนะครับยกมาจากเชียงราย สายพาน CVT ขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ขับได้ไหมหรือไม่ได้เลย เคลื่อนตัวได้ปะ เดินหน้าได้ไหม เรื่องนี้ อ่าไม่ได้ขาดแล้ว ขาดสนิทเรียกไม้หนึ่งแสนแปด โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ อันนี้มาถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาถึง ที่แรกผมจะมา
ไม่มาถึงมาถึง
ไม่ให้ลง
มาถึงกรุงเทพตอนกี่โมง
ผมมาจอดนอนอยู่บางปะอิน
อ๋ออยู่
ตีสองเขาไม่เขาไม่ให้ลงผมก็เลยไม่เข้ามา
อ๋อจอดบาง อ่าโอเคไม่เป็นไร ถ้าจอดนอนนะดีแล้ว มาเช้าดีกว่าอ่ะมาแล้ว วีระคาร์เซอร์วิสครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ เกียร์ CVT Honda ปีสิบสี่ขึ้นไปนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับเดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับงานด่วนงานไวช้าไม่เป็น นะครับ นี่ยกมาจากเชียงรายนะครับ สายพาน CVT ขาดนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เดี๋ยวเข็นเข้าเออ เข็นเข้าห้อยสอง เปลี่ยนสายพานยกเกียร์ลง
เดี๋ยวให้เขากลับก่อน
ฮะ
รถก่อนนะ
อ่าล้มพ้นป่ะเนี่ย เดี๋ยวกลับตรงนี้เลยนะข้างในไม่มีที่กลับถอยเข้านี่เลยกลับนี่เลย ข้างในกลับไม่ได้